วันนี้นะคะชินมีทิปส์ดีๆมาฝากนักเดินทางกันค่ะ มาท่องเที่ยวกับ On the Way นะคะ หลายครั้งที่ชินต้องพาคุณผู้ชมบุกป่าฝ่าฝนลุยลมทะลุภูเขากัน แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องไม่อยากจะพกพาเสื้อผ้าเยอะๆ และอยากจะขจัดต้นตอปัญหาของความสกปรกเชื้อโรคต่างๆ เทคนิคดีๆ วันนี้ที่จะช่วยให้เราท่องเที่ยวได้สนุกสนาน วันนี้ค่ะ แก้ไขปัญหาได้ง่ายๆกับ maxp Germ Killer เริ่มต้นนะคะด้วยการฉีดสเปรย์ maxp Germ Killer ที่กางเกง ด้านหน้า ด้านหลัง รวมไปถึงรองเท้าคู่เก่ง ทิปสำคัญก็คือตากทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ หรือว่าสเปรย์ไว้ก่อนนอนเพื่อตอนเช้าเนี่ยจะได้สะดวกแล้วก็ใช้งานได้ทันที maxp Germ Killer สเปรย์เดียวได้ครบทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นฆ่าเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียที่พบโดยทั่วไป รวมไปจนถึงขจัดกลิ่นอับและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทั้งหมดเนี่ยรวมไว้ในกระป๋องเดียวเลย maxp Germ Killer ใช้งานง่ายใช้ได้ทุกที่ไม่บรรจุก๊าซค่ะทำให้เหมาะกับการพกพาขณะเดินทาง เพราะว่าสามารถเก็บไว้ในรถหรือว่าโดนแดดได้โดยที่ไม่ระเบิด ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคโดยสถาบันระดับสากล เอส จี เอส เอส อี เอ แอล และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ดูแลสุขภาพได้ง่ายๆแบบ On the way พก maxp Germ Killer ติดไปด้วยทุกการเดินทางนะคะ